ก็เอาตัวท็อปมาเหมือนเดิมนะถ่ายไปแล้ว ดันลบทิ้ง คันนี้นะ detail ไม่เหมือนคลิปอื่นๆแน่นอนนะครับนะพรมกระดงกระดุมร่องกลางมีให้นะแอร์เออทุกอย่างที่ control ด้านหลังเบาะมิกกี้เมาส์ตรงนี้นะปกติ อธิบายไปหลายคันหลายคลิปหลังคาสลูปมันอ่ายกกระดกพับได้เก็บได้หมดนะครับก็คันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโลไมล์แท้น้อยสุดตอนนี้ย้ำว่าไมล์แท้นะครับ นะ นะผมบอกเลยไมล์แท้นะครับ ไมล์หนึ่งสองหกไฟหน้านะโปรเจคเตอร์อันนี้ ambient light มีให้เครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับลำโพง สิบ จุดพร้อมซับวูเฟอร์ดอกที่ สิบ ใส่มาให้ นะครับแล้วก็แอร์แบ็กสิบ ใบ นะผมบอกเลยนั่งข้างในสบายปลอดภัยหายห่วงนะครับคันนี้ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium รุ่นท็อปสุด เก้าห้าเก้า ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะภาพเอียงไหมเนี่ยนะวันนี้คือจริงๆผมถ่ายไปแล้วคันนี้แล้วก็ผมได้ไปกดผิดไปลบทิ้งเฉยเลยนะครับวันนี้ก็เลยมาถ่ายใหม่อีกรอบนึงนะครับคันนี้คือ Toyota Camry นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับเป็นตัวท็อปสุดปี สิบเก้า เลขไมล์น้อยสุดในตอนนี้เลยนะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ครับ นั้นหนึ่งสองหกรถตอนนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะสีขาวมุกนะครับเนียนกริปคันนี้นะครับ นะก็ต้องบอกว่าตัวรถนี้นะครับเป็นรถทางเลือกนะต้องบอกว่าเป็นรถพลังงานทางเลือกตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสมากๆนะครับสำหรับรถไฮบริดเราก็มีให้เลือกตั้งแต่ปี สิบสาม ถึงปี สิบเก้า นะครับก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่และปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ Toyota Camry Hybrid สีขาว นะครับนะออปชั่นอย่างเยอะนะครับนะหลังคงหลังคาสลูปนะครับเรดงเรดาร์ lane keep ล็อกความเร็วพวงมาลัยล็อกไฟฟ้าอะไรทุกอย่างครบถ้วนในคันเดียว นะครับนะเปิดตัวป้ายแดง หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ถึง หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับวันนี้เสนอขายในราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะกับ Toyota Camry นะครับด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงผมว่าลูกค้ารู้ดีอยู่แล้วนะครับโลโก้แบบนี้เป็น พี ดี แน่นอนนะครับฝังเรดาร์มาด้านใน นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์อันนี้ลูกค้าทราบแล้วเซ็นเซอร์หน้าสองจุดนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี อันนี้ทราบอยู่แล้วแน่นอนนะครับด้านข้างเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะรับด้วยยางมิชลิน นะครับยางเบิกใหม่ดิสเบรกสี่ล้อนะครับพวก detail รายละเอียด body ด้านนอกนะลูกค้าน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะสำหรับ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าผมถ่ายไปหลายคันมากนะแต่อันนี้ที่เอามาถ่ายเพราะว่า ตัวรถเนี่ยหนึ่งไมล์น้อยโครงสร้างสวยนะครับและยังว่างอยู่ในตอนนี้นะนะครับโลโก้ด้านข้างไฮบริดอยู่ครบกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว blind spot เหมือนเดิม นะครับพวก detail ด้านนอกนะครับผมจะไม่ลงเยอะแล้วกันนะคันนี้คือจะบอกจุดเด่นๆเลยคือ ไมล์น้อยสุดแล้วเราขายราคาเท่ากัน เราขายราคาเท่ากันได้ตัวรถสีขาวมุกก็ดูสีตัวรถนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ หน้ากลางข้างหลังกระจงกระจกติดฟิล์มกระจกโตโยต้าแท้ทุกบาน นะครับนะไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับพร้อมเลนสีฟ้าบ่งบอกความเป็นไฮบริดแบบนี้ นะครับนะบ่งบอกความเป็น HYBRID แบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดตัวนี้ นะครับ นะฝาท้ายเปิดปิด manual แล้วก็เป็นไฟฟ้าสั่งเปิดจากรีโมทได้ นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการตัวรถคันนี้นะครับหรือต้องการตัวรถโฉมแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ นะครับตอนนี้เรามี เรามีขาวกับดำแหละนะเพราะว่าสีดำจริงๆหายากนะแต่เรามีสองสามคันนะแล้วก็สีขาวอีกประมาณสี่คัน นะครับนะก็ติดจองบ้างบางคันนะครับใครสนใจคันไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับก็ห้องเก็บสัมภาระก็เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องไปดูมันนะมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับไอจุดที่ต้องสังเกตนะครับมันอยู่แถวนี้ นะครับ นี่นะ โครงสร้างฝาท้ายเห็นน็อตไหมครับไม่มีขยับอันนี้บ่งบอกได้ว่าตัวนี้คือฝาท้ายเดิมนะครับไอห้องเก็บสัมภาระปริมาตรเท่าไหร่อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะมันเป็นรถที่เขาออกแบบมามันกว้างอยู่แล้ว นะครับแต่ผมจะให้ดูโครงสร้าง เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คซีลทางมะพร้าวด้านในตัวนี้ นะครับเนี่ยโครงสร้างตัวรถที่เราซื้อเข้ามานะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกรดที่สุดระดับแบบซื้อมาไม่ต้องเก็บงานนะครับเพราะว่า เอฟ ซี สบายใจได้แน่นอนรถทุกคันนะครับประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับแล้วโครงสร้างเดิมเนี่ยด้านท้ายเนี่ยผมให้ดูไปแล้วจุดสำคัญสำคัญนะครับฝาท้าย แผ่นรองพื้นเดิม นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูโครงสร้างประตูด้านข้าง นะครับนะไล่ตั้งแต่ขอบประตูไปเลย นะครับเนี่ยขอบประตูเดิมนะครับเห็นซีลไหม เนี่ยซีลเดิม ซีลเดิม นะครับพอไล่ลงมาด้านล่างจะเห็นเม็ดอาร์คแล้วก็ซีลเนี่ยประตูเดิมนะประตูเดิมนะครับส่วนพอส่องเข้าไปข้างในนะครับมันก็จะมีแถบตัวคีบตรงนั้นที่ผมเคยบอก นะครับแล้วภายในคันนี้ก็เป็นพรมกระดุมนะมีร่องกลางให้เรียบร้อยนะตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับออปชั่นหลายๆท่านน่าจะเบื่อแล้วแหละ นะครับเนี่ยผมให้ดูโครงสร้างนะ ดึงยันอันล่างสุดเลยนะเห็นเม็ดอาร์คไหมครับ ครบนะ แล้วตัวนี้เป็นรอยหนีบตัวถังตัวรถเขาเป็น robot ทำนะครับเขาหนีบ นะครับแล้วเขาก็พ่นสี นะครับอันนี้มันเป็นสีรองพื้นเดิม นะครับนะอันนี้คือรถไม่เคยเก็บงานทั้งสีตัวรถข้างนอกและข้างในนะครับถ้าเคยเก็บสีในรถตัวนี้หายนะครับมันจะเป็นสีอย่างนี้สีขาวมุกแบบนี้นะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยวิธีสังเกตนะครับดูสีตรงนี้กับสี body ต้องสีเดียวกันอันนี้คือถึงสีเดิมนะครับคันนี้การันตีได้เลยนะครับรถสวยแน่นอนไมล์แสนสองหกราคาเก้าห้าเก้าอย่าต่อกันเลยครับขายถูกมาก นะที่ control ด้านหลังสำหรับตัวพรีเมียมมันแน่นอนอยู่แล้วนะว่ามันต้องมี นะแล้วก็หัวเบาะที่เป็นมิกกี้เมาส์ นะครับหลายท่านสงสัยมันต่างกันยังไงคือจริงๆมันไม่ได้ต่างหรอกแต่เขาแค่แยกประเภทมันออกมาว่าเอ้ยเบาะแบบนี้เป็นตัวพรีเมียมนะ ตัว HYBRID ธรรมดาไม่ใช่ตัวเบนซินธรรมดาไม่ใช่ตัว สองจุดห้า ไม่ใช่ สองจุดศูนย์ ไม่ใช่แบบนี้มันมีแต่ตัว HYBRID พรีเมียมเท่านั้นที่เป็นแบบนี้ นะไม่ว่าจะเป็นโฉมโมเดลลิสต้าหรืออะไรต่างๆก็จะเป็นหัวเบาะแบบนี้ นะครับและคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับก็แน่นอนลำโพง สิบ จุดซับวูเฟอร์อยู่ด้านหลังตรงนี้นะเป็นซับวูเฟอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็แอร์แบ็กเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดเป็นแอร์แบ็กทั้งหมด สิบ จุดนะครับหลังคาก็เป็นปรับกระดกยกสไลด์ได้หมดนะครับเป็นตัวซันรูฟนั่นเอง กุญแจ keyless นะครับก็จะใช้ ฝั่งคนขับ นะรู้สึกว่าฝั่งนี้ไม่มี keyless นะครับที่ประตูเนาะนะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง นะครับไม่ฉะนั้นมันเปิดได้สองฝั่งมันอันตรายมากๆนะครับแล้ว Toyota Camry โฉมนี้นะครับยังสามารถตั้งล็อกประตูได้ด้วยนะให้เปิดบานเดียว นะครับแต่แล้วดูประตูนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูโครงสร้างชัดๆแบบนี้ นะครับเพราะว่าออปชันหลายๆท่านดูกันมาหลายที่เยอะหมดแล้วผมว่านะครับมาดูโครงสร้างตัวรถที่เป็นแบบนี้นะครับต้องที่นี่เลยนะครับติดต่อผมได้เลยนะเนทอโต้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกนะรถสวยๆแบบนี้รอคุณอยู่ นะครับ ดูเพจนะครับเพจ ไม่มีรอยเลยเห็นไหมครับ ไม่มีรอยเลย นะครับ ซอกแก้มประตูเนี่ยไล่ขึ้นมาดู นะครับน็อตไม่มีขยับเนี่ยน็อตไม่มีขยับ นะครับน็อตไม่มีขยับนะอย่างเงี้ยแก้มเดิมรอดหมดแล้วสวยหมดเลย นะครับสติกเกอร์มอก นะครับแผ่นเพจปีสิบเก้าเดือนเด็ก เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางทั้งคู่นะครับแล้วดูตัวเบาะคนนั่ง ไม่มียับเห็นไหมครับนะไม่มียับนะไม่แสนสองจริง ราคาเก้าห้าเก้ายังไงก็คุ้มครับสำหรับตัวนี้ นะครับ นะแล้วตัวเบาะเวลาเขาพับเขาพับหัวลงอย่างนี้นะเขาเหมือนคนก้มหน้า นะครับหลังคาก็เป็นหลังคาสไลด์ซันรูฟนะปรับพับยกกระดกทำได้หมด นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นไฟ ambient light นะเป็นไฟ ambient light มาให้นะครับ นะหน้าจอก็เป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล เหมือนเดิมที่ผมเคยบอกนะ ตัวพรีเมียมเนี่ยมัน คือจริงๆมันถือว่าจะพูดว่ามันดีที่สุดไหมมันก็เป็นรุ่นที่ดีที่สุดท็อปที่สุดออปชั่นเยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามันจบในคันเดียวเลยถ้าได้คันนี้ นะถ้าได้คันนี้มันจบในคันเดียวเลย นะครับคือมันไม่ต้องไปพูดถึงอะไรเสริมเลยนะครับ นะมันไม่ต้องไปพูดถึงอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับเพราะว่า ระบบความปลอดภัยระบบการใช้งานนะครับระบบอำนวยความสะดวกเดิมหมดนะดูซอกแก้มนี่สองฝั่ง แก้มสองฝั่งรอดเดิมน็อตไม่ขยับแค่นี้จบครับรถไม่โดนแน่นอน นะพูดชัดๆเข้าใจง่ายๆเลยแบบนี้กระจกออโต้สี่บาน สะดวกสบายต่อการใช้งานไหมครับสะดวกมากกระจกเป็นออโต้ central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าเลือกได้สามระดับจะพับปิดจะกางออกแบบเป็นนวดหรือว่าจะปรับมาตรงกลางเป็นออโต้ออโต้จะล็อกรถกระจกจะพับ unlock กระจกจะกาง memory seat ก็กดง่ายกด seat กดเซตปุ๊บแล้วกดปุ่มค้างปั๊บแค่นี้เซตเลยจบ คือเขาไม่ซับซ้อนเลยสำหรับ Toyota Camry นะครับใช้งานง่ายๆนะครับใช้งานง่ายๆดูตัวเบาะคนนั่งยังไม่ยับเลย เนี่ย ยุบไปแค่นี้เองนะครับไมล์แสนสองอะนะ ก็ก็ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เลยว่าชอบไหมนะถ้าผมเป็นคนขายผมก็ว่าผมก็ดูรถมันเรียบร้อย นะแล้วพวงมาลัยเนี่ยไอ้หนังสามก้านเนี่ยผมบอกเลยว่าพวงมาลัยที่เป็นสามก้านนะ ใช้ถนัดกว่าพวงมาลัยที่เป็นสี่ก้าน เพราะว่าผมเข้าใจเลยว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีใครจับพวงมาลัยไว้อย่างนี้หรอกครับ เวลานั่งจะจับตรงนี้จะจับตรงนี้จะจับตรงนี้หรือร่องนี้ แม่ช่วงตรงเนี้ยช่วงช่องว่างตรงเนี้ยมันสะดวกสบายเราสามารถแบบจับแล้วพลิกมือยกปรับหมุนปุ๊บปล่อยมือกลับ นะครับ แล้วเวลาขับรถแล้วจับพวงมาลัยไว้ตรงกลางแบบนี้แขนเดียวนะรถมันจะโยกอย่างนี้ ที่ปลอดภัยสุดคือจับไว้ตรงนี้ นะครับ จับประคองไว้อย่างเงี้ย นะรถมันจะไม่วอบแวบวอบแวบนะครับ แล้วก็คันนี้มี cruise control นะครับ มี adaptive นะแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ เอ่อ lane keep นะครับ ตัวนี้มันล็อกความเร็วตามคันข้างหน้าอยู่แล้วนะพอเราเปิดใช้ cruise ปุ๊บ adaptive มันทำงานเลย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟสูงอัตโนมัติ ไฟสูงอัตโนมัติ traction control เปิดฝาท้าย เปิดฝาถังน้ำมัน คือปุ่มทุกอย่างมันออกแบบมาให้กดง่าย แต่แค่กดแช่อย่างเดียวนะก็คือกดแช่ไว้อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ปล่อยมันก็จะดีดออกเลย นะครับ เกียร์ paddle shift มีให้เนี่ยพร้อมใช้งานทุกอย่าง ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับเนี่ย คือรถมันพร้อมใช้ทุกอย่างครับคันนี้ ผมถึงบอกว่า เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะไม่ไม่ราคาไม่แพงหรอกกับรถที่ครบแบบนี้ นะครับไมล์หนึ่งสองหก นะครับ และรุ่นเนี้ยดีนะ ดีตรงไหนรู้ป่ะ ไอตัวเบรกมือมันอะเราไม่ต้องไปคอยปลดคอยปิด พอเราเข้าเกียร์ P ปุ๊บมันล็อกเอง พอเราเข้าเกียร์อื่นปั๊บมันปลดเบรกเองเลย เนี่ยมันสบาย แล้วโหมดการขับขี่มีให้ สี่ โหมด Eco Normal Sport และ อี วี มี Auto Brake Hold ให้อีกนะ และมี ลมที่เบาะให้ด้วย สองฝั่งเลยซ้ายขวานะ แล้ว Wireless Charge ก็มี Power Outlet ยู เอส บี มีให้ครบนะ แอร์ก็เป็น สาม โซน เนี่ยครับ ความคุ้มค่าของ Toyota Camry ซึ่งมันเป็นรถ ถ้าเทียบถ้าเทียบกับตัวรถยุโรปนะ Camry เนี่ย แล้วเป็นโฉมนี้ด้วยนะ เป็นโฉมไอตัว เอ ซี จี สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ อะไรเนี่ย มันสุดยอด มันครบมากนะ มันครบมากเนี่ย วันนี้นะผมเดี๋ยวผมแจ้งวันนี้ ผมขับรถคันนี้ ผมก็เอาเอากลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานนะเอากลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ผมขับไปโอนให้ลูกค้าซื้อเงินสด นะ ผมไม่ได้ เป็นอะไรนะผมแค่เปรียบเทียบ นะครับ คือ รถเขาก็ปลอดภัยขับสนุกเป็น HYBRID เหมือนกันนะ นะแต่ถ้าเทียบกับพอเป็นรถรุ่นเนี้ยตัวเนี้ย คือด้วยตัวเบาะมันกว้างกว่าด้วยตัว size class ตัวรถมันไม่เหมือนกัน นะถ้าเทียบคลาสกันนะมันคนละคลาสกันเลยนะ เพราะว่าไซส์ตัวรถตัวนี้มันเป็นขนาด เอ็กซ์ แอล ตัวนั้นมันเป็นไซส์ M นะครับ มันก็ขับขับแบบขับสนุกเหมือนกันประหยัดน้ำมันเหมือนกันคันนั้นเป็นเครื่องดีเซล แต่พอถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นปี สิบเก้าเนี่ย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้โอ้โหขับง่าย ขับไกล ขับสบาย ยิ่งวิ่งไกลยิ่งสบายเลย ด้วยตัวเบาะเขาก็ดีนะ หรือว่ารถยุโรปเบาะมันแคบผมไม่แน่ใจนะ นะครับแต่ความปลอดภัยมันก็มีสูง นะสำหรับรุ่นนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็เนี่ยรถเดิมนะผมอธิบายให้ฟังแล้วก็แยกให้ฟังแล้วว่ารถเลือกตามความใช้งานเลือกตามความเหมาะสมนะครับ ซื้อตามรสนิยม อย่าซื้อตามคนอื่น นะครับเนี่ยเดิมเดิมเป็นอาร์คเดิมเนี่ยสติ๊กเกอร์ เดิม นะครับหัวน็อตเนี่ยเดิม หัวน็อตไม่มีแกะตัวล่างสองตัวไม่มีแกะเป็นอาร์คโดครบเนี่ยอันนี้เดิมเนี่ยอันนี้คือรถเดิมจริง นะครับเบ้าหัวโช้คเดิมนะครับ นะแก้มข้างคานข้างเนี่ยเดิมคือจริงๆแถวเนี้ยแทบไม่ต้องดูเลย แก้มมันไม่ไม่มีได้แกะอะไรตรงเนี้ยมันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าแรงม้าในสองร้อยกว่า นะครับแล้วดูอินเวอร์เตอร์ดิ ใหม่กริป แบตเตอรี่รับประกัน สิบ ปี นะแบตเตอรี่ HYBRID รับประกัน สิบ ปีนะ นะครับใช้อีกยาวเข้าสู่ได้สบายเดี๋ยวดูหัวน็อตสองฝั่งซ้ายขวานะครับยังไงก็ เอฟ ซี ก็ลองตัดสินใจดูนะสำหรับใครที่ต้องการตัวรถพลังงานทางเลือกตอนนี้ก็อย่างว่ารถไฟฟ้ารถ อี วี นะผมเข้าใจ อากาศเมืองไทยมันร้อนนะครับก็ลองคิดดูเยอะๆนะครับว่าจะใช้รถแบบไหนดีนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะแล้วบริษัททอโต้ของเราก็ตีตลาด HYBRID หมด นะครับที่ไหนไม่มีที่เรามีนะ Camry Hybrid Cross Hybrid ซี เอส อาร์ Hybrid Accord Hybrid มีหมดนะครับผมบอกเลย ลองใช้ดูแล้วจะติดใจ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ